ผมรู้ว่า พวกเราทุกคนกำลังสัมผัสกับประสบการณ์ที่สุดยอดนี้ เช่นเดียวกับผม เป็นประสบการณ์ที่ชีวิตสอนว่า เราจะต้องมีชีวิตอยู่ด้วยความรัก เราจะต้องมีชีวิตอยู่ด้วยความตระหนักรู้อย่างแท้จริง เราจะต้องเป็นอิสระจากความหิวโหย เราจะต้องบรรลุถึงความอิ่มเอม และความอุดมสมบูรณ์ของสิ่งที่เราเป็น ของสิ่งที่เราดำรงอยู่ เราจะได้เรียนรู้ถึงชีวิต ที่รู้สึกถึงการปล่อยวาง เราจะต้องเรียนรู้ถึงสิ่งที่ทำให้เราเป็นอิสระ และไม่ยึดติดกับสิ่งใดๆทั้งสิ้น ไม่เสียดาย และไม่รู้สึกเจ็บปวด เป็นอิสระจากความรู้สึกผิด มิว่าอย่างไรก็ตามทุกสิ่งล้วนเกิดขึ้นในวิถีแห่งธรรมชาติ The Masterpiece Hero ฮีโร่พันธุ์ใหม่ เขียนโดย อาจารย์สถิตธรรม เพ็ญสุข SUPER TUNER ผู้ค้นพบการวางระบบจิต Mindset และวิธีการใช้ชีวิต เสียงอ่านโดย จีน่า Jumping Love by The Master Coach Academy บทที่ห้า episode ที่สาม ภารกิจสูงสุด ความรัก ความดีงาม และความใฝ่ฝันอันยิ่งใหญ่ คือเจตจำนงอันบริสุทธิ์ที่เราทุกคนจะต้องหลอมรวมตัวเราเอง ด้วยความรู้สึกที่ทรงพลังที่สุด วันนี้เราจะไม่ใช้ชีวิตอย่างดื้อรั้น เราจะมีชีวิตอยู่อย่างอ่อนโยน เราจะศิโรราบต่อความรักและความดี เราจะไม่ใช้ชีวิตอย่างฝืนใจตัวเองอีกต่อไป ชีวิตสอนว่าสิ่งที่เป็นของเราก็ย่อมเป็นของเรา สิ่งที่ไม่ใช่ของเราก็จงอย่าฝืนรักษามันไว้ จงปล่อยวาง ไม่ใช้ชีวิตด้วยความอิจฉาริษยา ไม่ใช้ชีวิตด้วยความเครียดแค้นพยาบาท ไม่ใช้ชีวิตด้วยความรู้สึกพลั้งเผลอ และริงโลด เพลิดเพลิน จนทำให้เราเสียโอกาสที่จะตระหนักรู้ถึงชีวิตอย่างแท้จริง มันเป็นช่วงเวลาสำคัญที่มนุษย์ทุกคนจะได้เรียนรู้ถึงจิตวิญญาณและภารกิจสูงส่ง หรือภารกิจที่สูงสุดของพวกเราทุกคนนั่นเอง ภารกิจที่เราได้ใช้ชีวิตอยู่ เพียงแค่มีลมหายใจ หรือมีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ เพื่อสิ้นสุดลมหายใจในที่สุด แต่เรามีชีวิตอยู่ ในโลกนี้เพื่อที่จะหลอมรวมตัวเองให้กลายเป็นจิตวิญญาณที่สูงส่ง ให้เข้าถึงสภาวะอันสูงสุด เพื่อเปิดเผยว่าเราคือใคร พวกเราที่รักทุกคน ค่อยๆสัมผัสกับหัวใจของเราอีกครั้งหนึ่ง สัมผัสกับความรู้สึก สัมผัสกับจิตวิญญาณที่มันไม่เคยแก่เฒ่า ไปตามกาลเวลา จิตวิญญาณที่มันไม่ได้ล้มตายไปจากร่างกายนี้ ผ่านทางลมหายใจที่กำลังดับดิ้นสิ้นสุดลงในที่สุด แต่เป็นจิตวิญญาณที่มันพร้อมที่จะเกิดใหม่จากเปลวไฟที่มันลุกโชติช่วงขึ้น หลังจากที่ร่างกายของเรากลายเป็นเถ้าธุลี เราจะเกิดใหม่ทางจิตวิญญาณ เป็นจิตวิญญาณที่เป็นอมตะเหนือร่างกาย เป็นจิตวิญญาณที่มันกำลังเข้าถึงสภาวะของความเป็นพลังงาน และเป็นแก่นแท้ของชีวิตที่เป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาล ดำรงอยู่อย่างไม่มีที่สิ้นสุด ในความเป็นอมตะนิรันดร์ พวกเราที่รักทุกคนครับ ความรู้สึกมีชีวิต จิตวิญญาณไม่เคยเสื่อมสลาย และตายไปกับร่างกายที่มันผุพังไปตามกาลเวลา จงค้นพบความจริงนี้เพื่อตัวเองและจงเข้าใจถึงความจริงนี้ ที่ทำให้เราหลุดพ้นจากการเผชิญกับความทุกข์ยาก ในโลกที่มนุษย์ทุกคนกำลังจมปักอยู่กับความคิดหรือความรู้สึก ที่ทำให้เราถูกจองจำจากความทรงจำที่เรากำลังประสบอยู่ในประสบการณ์แห่งการเป็นมนุษย์ พวกเราที่รักทุกคน โปรดระงับภาพลวงตา ที่เรากำลังจดจำและจงเรียนรู้ถึงอิสรภาพที่ทำให้เราหลุดพ้นไปจากโลกใบเก่าอย่างสิ้นเชิง ค่อยๆสูดลมหายใจลึกๆ สัมผัสหัวใจของเรา สัมผัสประสบการณ์แห่งความเป็นมนุษย์ สัมผัสประสบการณ์แห่งความเป็นดวงวิญญาณ ที่มันกำลังหลอมรวมให้เรารู้สึกว่า เรามาอยู่บนโลกใบนี้ ก็ด้วยภารกิจที่สูงส่ง หรือภารกิจที่สูงสุด ภารกิจที่เรากำลังเข้าใจชีวิตของเรา อย่างถ่องแท้ ภารกิจที่เราไม่มีวันที่จะยอมเป็นทาสของความกลัว หรือความอ่อนแอ หรือความขลาดเขลาอีกต่อไป พวกเราที่รักทุกคน ลองค่อยๆทำสมาธิ และสัมผัสกับหัวใจที่ยิ่งใหญ่ของเราพร้อมๆกัน ในขณะนี้ เรากำลังรู้สึกถึงชีวิต และความรู้สึกตัวของเราทุกคน รู้สึกถึงการมีชีวิต รู้สึกถึงการอยู่ที่นี่ รู้สึกถึงการสัมผัส และความรู้สึกขณะนี้ วินาทีนี้ มันได้เปิดเผยตัวเองอย่างช้าๆ และทั้งหมดนี้ คือความจริง ที่เรากำลังรู้สึกกับตัวเราเองในวินาทีนี้ ไม่ต้องสงสัย และจงเข้าถึงประสบการณ์ของความรับรู้นี้อย่างแท้จริง เพื่อให้เราทุกคนได้ค้นพบความล้ำเลิศที่สุดของตัวเราเอง ความมีชีวิตอยู่ที่มหัศจรรย์และปาฏิหาริย์ที่สุดในการมีชีวิตอยู่ของเราทุกคน รู้สึกกับหัวใจของเรา รู้สึกกับความรัก รู้สึกกับจิตวิญญาณที่ไม่เคยดับสูญ เรามาอยู่ในเวลานี้ เรามาอยู่ที่นี่ก็เพื่อที่จะได้ใช้ชีวิตและหลอมรวมประสบการณ์ที่ยิ่งใหญ่ในความเป็นชีวิต ในความเป็นมนุษย์ที่มันทรงอานุภาพและความหมายที่สุดบนดาวเคราะห์ดวงนี้นั่นเอง เราได้ค้นพบตัวเราเอง ได้ค้นพบคุณค่าของความรัก ได้ค้นพบความลับของชีวิต และได้ค้นพบประสบการณ์ที่มีความหมายที่สุดในชีวิต นี่คือช่วงเวลาของการค้นพบภารกิจสูงสุดที่เรากำลังค้นพบ ความเป็นชีวิตและความเป็นฮีโร่ในตัวเรานั่นเอง สัมผัสหัวใจของเรา สัมผัสดวงวิญญาณของเรา เหมือนที่ผมกำลังสัมผัสกับหัวใจของผม และกำลังสัมผัสกับความรู้สึกที่ผมกำลังส่งผ่านสิ่งที่มันกำลังอยู่ก้นบึ้ง ของดวงวิญญาณของผมไปสู่พวกเราทุกคน และผมตระหนักรู้ถึงหัวใจของตัวเอง เหมือนที่ผมเชื่อว่าพวกเราทุกคนกำลังสัมผัสกับหัวใจของพวกเราด้วยเช่นเดียวกัน รู้สึกถึงความรักและภารกิจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของชีวิต รู้สึกถึงการเข้าถึงจิตวิญญาณ และตัวตนที่ลึกซึ้ง ซึ่งเราจะได้ใช้ชีวิตอย่างยอดเยี่ยม และวิเศษที่สุดบนดาวเคราะห์ดวงนี้ นี่คือประสบการณ์ที่ผมอยากจะบอกกับพวกเราทุกคนว่า มันคือการค้นพบ มันคือการเข้าถึงตัวตนที่แท้จริงของเราทุกคน โลกเป็นสถานที่สำคัญที่สุดแห่งหนึ่งในจักรวาลที่มันเป็นเบ้าหลอมมนุษย์ทุกคน ที่ทำให้เราสัมผัสถึงความจริงแท้ของชีวิต ผ่านวิวัฒนาการทางจิตวิญญาณ และผ่านประสบการณ์แห่งการเรียนรู้บนดาวเคราะห์ดวงนี้ ดังนั้น การมีชีวิตอยู่และได้ใช้ชีวิตเพื่อเรียนรู้ประสบการณ์ที่ล้ำเลิศที่สุด คือการค้นพบภารกิจสูงสุดของพวกเราทุกคนนั่นเอง อย่าปล่อยให้ชีวิตของเราสูญเปล่า หรืออย่าใช้ชีวิตอย่างเปล่าดาย เรามาที่นี่ ก็เพื่อที่จะเปล่งแสงสว่างและความงดงามของชีวิตนั่นเอง ดังนั้นไม่ว่าคุณจะเป็นใครบนโลกใบนี้ก็ตาม แต่จงอย่าลืมภารกิจที่สำคัญที่สุดของการมีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ จงอย่าใช้ชีวิตอยู่ด้วยความกลัว จงค้นพบความไม่มีที่สิ้นสุดของความมีชีวิตชีวา จงค้นพบความเป็นนิรันดร์ของความรัก ที่มันดำรงอยู่ในจิตวิญญาณของตัวเอง และจงใช้ชีวิตอย่างมีความหมาย และงดงามที่สุดสำหรับการได้เกิดมาเป็นมนุษย์บนโลกใบนี้ นี่คือภารกิจสูงสุดของพวกเราทุกคนบนโลกใบนี้ ขอต้อนรับสู่ประสบการณ์ที่สุดยอดที่สุดของพวกเราทุกคนบนดาวเคราะห์โลก ขอต้อนรับการตื่นรู้ที่หัวใจถูกปลุกให้ตื่นขึ้น เพื่อค้นพบความจริงอันงดงาม เพื่อเข้าถึงประสบการณ์ของการบรรลุถึงชีวิต อันเป็นนิรันดร์ มันคือช่วงเวลาสำคัญที่สุดที่พวกเราทุกคนต้องเลือกที่จะใช้ชีวิตอย่างล้ำเลิศ และประเสริฐที่สุดบนดาวเคราะห์ดวงนี้ และนี่คือภารกิจที่พวกเราทุกคนจะต้องเปิดเผยตัวเองด้วยบทบาทการแสดงที่ล้ำเลิศ และมีค่าที่สุด หรือบทบาทการแสดงที่ล้ำค่าและลึกซึ้งที่สุดของการได้ใช้ชีวิต ในแบบที่สุดยอดด้วยตัวเราเอง ด้วยรักจากหัวใจ อาจารย์สถิตธรรม เพ็ญสุข SUPER TUNER โปรดติดตามบทที่ หก ในคลิปหน้าค่ะ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์ และกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ Tuning by The Master Coach Academy ได้ทำคลิปดีๆต่อไปนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุข และพบกับความโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ